JK โนขอนำเสนอบ้านให้ชมนะคะ พื้นที่ขนาด สี่สิบหก ตารางวาค่ะ อยู่โซนบึงพระจังหวัดพิษณุโลกค่ะ อยู่ห่างจากโรงพยาบาลพุทธชินราช สี่ กิโลเมตรนะคะ เข้าซอยแค่ สามร้อย เมตรค่ะ ถึงตัวบ้านเลยนะคะ พื้นที่ขนาด สี่สิบหก ตารางวาค่ะ ราคาเริ่มต้น หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาท ตัวบ้านมี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องครัว หนึ่ง ห้องโถง หนึ่ง โรงจอดรถพร้อมปูกระเบื้องให้นะคะ มีของแถมด้วยค่ะ ฟรีโอน แถมแอร์ สอง เครื่อง แถมปั๊มน้ำ แท้งน้ำ ผ้าม่าน โซฟา เคาน์เตอร์ครัว และดำเนินการด้านเอกสารให้ทุกขั้นตอนเลยนะคะ ตัวบ้านกว้างขวางพร้อมอยู่ค่ะ จัดสรรไว้อย่างลงตัวเลยทีเดียว ท่านใดที่กำลังมองหาบ้านและที่ดินอยู่จังหวัดพิษณุโลก สามารถสอบถามเพิ่มเติม นัดชมตัวบ้านนะคะ ติดต่อเข้าไปได้ค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โนใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์ติดต่อไว้ให้เพื่อจะได้เป็นประโยชน์กับทุกๆท่าน สวัสดีค่ะ